สวัสดีครับเจอกับโจอีแล้วครับวันนี้ที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊ก ก็เป็นเมนูยำอีกแล้ววันนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายทานรสจัดมากไม่ค่อยได้ก็ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันครับ วันนี้เป็นยำคะน้ากุ้งสด ก็ส่วนผสมนี่เลยกุ้งขาว5ตัวใหญ่ๆอันนี้เดี๋ยวไปลวกอีกทีนะครับเพื่อให้มันเด้งมันกรอบแล้วก็น่ากิน น้ำสต๊อกหมูสับ อันนี้ก็มีวิธีทำอยู่ในช่องโจ๊กเดี๋ยวโจ๊กลงลิงก์ไว้ให้ข้างล่างครับเพื่อนๆไม่ยากเลย ขึ้นช่าย1ถ้วยก็ประมาณสัก2ต้นใหญ่ๆน้ำมะนาว พริกแดงซอยวันนี้ใช้ประมาณ 8-9 เม็ด เพราะว่าต้องการรสจัดนิดนึง มันมีคะน้านะอยากให้มันกรอบๆแล้วก็รสจัดนิดนึงหอมแดงซอย1หัวใหญ่หรือเพื่อนๆอาจจะใช้หอมแขกครึ่งหัวก็ได้นะครับ มะเขือเทศครึ่งลูกหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ น้ำตาลทรายน้ำปลาแล้วก็พระเอกเลยคือคะน้า คือโจ๊กซื้อมา2กรัมใหญ่ๆก็น่าจะประมาณสัก2ขีด200กรัมได้เลยนะกรัมละประมาณขีดนึง แต่พอปอกออกมาแล้วก็หักก้านหักอะไรแล้วเหลือแต่ต้นก็จะประมาณเท่านี้ครับ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวนี้เราจะไปลวกแล้วก็น็อกน้ำแข็งอีกทีนึงเพื่อให้มันกรอบ เนาะส่วนผสมก็มีประมาณเท่านี้ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับจะเริ่มจากกุ้งก่อนเลยเราจะลวกกุ้งก่อน ก็ เริ่มเลยครับกุ้ง5ตัว ลวกไม่ต้องนานนะครับกุ้งเอาแค่พอสุก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหดแล้วก็ไม่น่าทาน นี่นะครับ เนื้อสวยๆเด้งๆเลย โอเคครับลวกแค่นี้แหละครับแค่พอมันสลด เพราะจริงๆกุ้งมันสุกง่ายอยู่แล้วครับเห็นฮะเนื้อจะแดงๆ แบบนี้เลย ตักมาพักไป คือถ้าสุกแล้วเนื้อมันจะขาวครับกุ้งแบบนี้ฮะ โอเค เสร็จแล้วในส่วนของกุ้งเราก็จะเป็น คะน้าครับ คะน้านี้โจ๊กจะเตรียมน้ำเย็นไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเอาไว้สำหรับน็อก เป็นน้ำกับน้ำแข็งนี่แหละฮะ เราก็หั่นแล้วก็เอาลงไปลวกเลย แค่พอสุกเหมือนกันนะครับเพราะจริงๆแล้วคะน้าเนี่ยถ้าล้างสะอาดสะอาดสามารถทานดิบได้เป็นเครื่องเคียงที่ทานดิบได้แต่ เราซื้อมาจากตลาดบางทีมันมีสารตกค้างอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาลวกก่อนก็ดีเหมือนกันครับ ใส่เกลือไปนิดนึงนะครับในน้ำพอดีโจ๊กลืมบอกไปเพราะว่ามันจะทำให้ผักสีสดอยู่ช่วยได้ เห็นเขาสอนกันมาอย่างนี้เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปน็อกไปในน้ำเย็น เพื่อนๆถ้ามีตะแกรงก็เทใส่ตะแกรงไปเลยทีเดียวก็ได้นะครับ เร็วดี โอเคครับเรียบร้อย นี่ครับน็อกเอาไว้ในน้ำเย็นแบบนี้นะครับ ก็แล้วเดี๋ยวเอาขึ้นมาพักสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปยำกันครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเตาหลบแป๊บนึง โอเคครับหลังจากเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มยำกันเลย ก็อันดับแรกแน่นอนครับจะเป็นน้ำสต๊อกหมูซึ่งอันนี้มันมีรสชาติอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะฮะผมใส่เยอะหน่อยเพราะผมชอบทานหมูสับเอาจริงๆแล้วเวลาในยำเนี่ยหมูสับมันค่อนข้างอร่อยเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบก็ใส่นิดนึงไม่ต้องเยอะนะครับก็ประมาณถ้วยหนึ่ง ถ้วยเล็กๆนะครับ เสร็จแล้วก็จะตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำปลาก็ประมาณสักช้อนโต๊ะหนึ่ง น้ำตาล ประมาณช้อนชา เราไม่ทานหวานมากนะครับเอาแค่ติดหวานนิดๆเพราะว่าในน้ำสต๊อกมันมีความหวานอยู่แล้ว ตามด้วยพริกครับ แล้วก็น้ำมะนาว น้ำมะนาวสักช้อนหนึ่งก่อนเดี๋ยวเปรี้ยวเกิน เสร็จแล้วก็คลุกให้ทุกอย่างมันเข้ากัน วันนี้สีสันจะค่อนข้างจี๊ดนิดนึงนะครับ เพราะว่าใส่พริกค่อนข้างเยอะ เสร็จแล้วชิมนิดนึง โอเคได้ ต่อไปก็จะเป็นกุ้งนะครับ ที่เราลวกเอาไว้ ตามด้วยหอมแดงซอย มะเขือเทศ คะน้าครับที่ลวกเอาไว้ คราวนี้ก็คลุกให้ทุกอย่างเข้ากัน เมนูนี้ง่ายครับไม่ยาก อาจจะหลายขั้นตอนนิดนึงแต่ถ้าทำทานเองนะครับมันแป๊บเดียว เพื่อนๆก็ได้ทานละ โอเคครับเข้ากันดีแล้วก็ ขึ้นช่าย อุ้ย ขอโทษที ถ้วยมันเล็กไปนิดนึง เรียบร้อยเป็นอันเสร็จ เท่านี้เองครับง่ายๆยำคะน้ากุ้งสดของโจ๊กแบบง่ายๆเลย เพื่อนๆลองทำทานดูเป็นทั้งกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ได้นะครับเดี๋ยวขอชิมนิดนึง มันจะต้องกรอบๆแน่นอน อร่อย หิวข้าวเลย เหมาะกับน้ำเก๊กฮวยเย็นๆมีฟองมากๆตอนนี้ แต่เจ็บคอทานไม่ได้เสียดายสุดๆวันนี้น่าจะเท่านี้ครับเดี๋ยวส่วนผสมต่างๆวิธีทำน้ำสต๊อกหรืออะไรพวกนี้เดี๋ยวโจ๊กใส่รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆลองทำทานดูติดขัดยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันแนะนำอะไรได้ทุกอย่างครับ ถือว่าแชร์กันโจ๊กเองก็ยังไม่ได้เก่งอะไรมากมาย สำหรับวันนี้คงต้องพอเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องโจ๊กให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆบ่อยๆ แล้วเจอกันในเมนูหน้าสวัสดีครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย